สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่ายังคงได้รับความสนใจติดตามจากแฟนๆ อย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของ วาย จี Entertainment อย่าง BABYMONSTER ที่ในตอนนี้ทยอยอัปเดตบทสรุปสมาชิกที่จะได้เดบิวต์เป็นศิลปินผ่านรายการ BABYMONSTER Last Evaluation ทางช่อง YouTube BABYMONSTER ให้แฟนๆ ได้ติดตาม ล่าสุดค่ะ ด้วยกระแสที่ร้อนแรงได้รับความนิยมสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ BABYMONSTER ทำลายสถิติเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ที่มีผู้ติดตามเกิน สอง ล้านคนเร็วที่สุดบน YouTube ได้สำเร็จ ตามรายงานจากสื่อเกาหลีเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมได้กล่าวว่า ว าย จี Entertainment ประกาศว่าเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสอง นาทีตามเวลาเกาหลี BABYMONSTER เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของพวกเขา สามารถมีผู้ติดตามเกิน สอง ล้านคนในช่องทางการของ YouTube โดยเปิดตัวช่องครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของปีที่แล้ว โดยใช้เวลาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันในการบรรลุเป้าหมายนี้ ทำให้พวกเธอเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ที่มีผู้ติดตาม สอง ล้านคนบน YouTube เร็วที่สุด ความสำเร็จนี้ยิ่งน่าประทับใจเมื่อในข้อเท็จจริงก็คือ BABYMONSTER ยังไม่ได้เดบิวต์หรือแม้แต่การยืนยันรายชื่อสมาชิก สุดท้ายซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะยางฮยอนซอกผู้ก่อตั้ง วาย จี Entertainment ยังได้แชร์ว่าเขาวางแผนให้ BABYMONSTER เป็นกลุ่มที่มีสมาชิก ห้า คน ทำให้ไม่มีความชัดเจนว่าทั้ง เจ็ด สาวจะเดบิวต์พร้อมกันหรือไม่ อย่างไรก็ตามค่ะ เรามาคอยติดตามสนับสนุนส่งกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดต BABYMONSTER กับสถิติเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-pop ที่มีผู้ติดตามเกิน สอง ล้านคนเร็วที่สุดบนแพลตฟอร์ม YouTube แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ